โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท Kill Aura อีกแล้วนะครับ ไอ้คุยโดนแก้ไปกูก็ทำมาอีกครับ คุยอะไร โอเคนะครับ ก็ run มานะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ แต่ตรงนี้ อ่านะครับ ตอนนี้ต้องใส่ชื่อของเราเข้าไป อ่ะก็ใส่ชื่อเราไปเลยนะครับ ถือผลเหมือนเดิม อันนี้ผมยังไม่ได้แก้ชื่อนะ ลืมแก้ชื่อนะครับงั้นก่อนเดี๋ยวมันก็กลายเป็น Kill Aura ไรฟุตแล้วนะครับ โอเค พอเปิดมันก็จะนี่แบบนี้เลยนะครับ ผมผมบอกเลยว่าอย่าปิดเอฟเฟกนะครับ ถ้าปิดเอฟเฟกมันจะ bug นะครับ มันจะใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ปรับสักห้าไป อันนี้ก็ปรับสักสิบแปน่าจะได้อยู่นะครับ แต่มันจะทำให้เซิร์ฟเนี่ยโคตร ping นะครับ แต่ก็ได้ของเหมือนเดิมนะครับไอ้คุยนะครับเอานะประมาณนี้เลยนะครับ เอาโอเคนะครับ เซิร์ฟ ping แดกนะครับ เรียบร้อย โอเค กลับมาหาย ping มั้ง ping แล้วแต่ fuck เอฟเฟกไม่มาแป๊บนึงนะ เกิดอะไรขึ้น โอเค บางครั้งก็จะเป็นแบบนี้เลย เน่า อืม เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีแก้ให้ แต่มันก็น่าจะแก้ไม่ได้ ใช้กันอย่างระมัดระวังแล้วกันนะครับ goodbye ครับ ไปละ จุ๊บมา